สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการมายาเอนเตอร์เท
เอนเตอร์เท
นนะคะอยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสาหรัตดามณีศรีสวัสดิ์ค่ะ
น อยู่กับฝน MAYA HOTNEWS นะคะ
โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะ พอเริ่มอาทิตย์นี้นะคะ ทุกๆคนก็บอกว่าเริ่มสดใสเพราะว่าจะเป็นวันเด็กแล้ว
สดใส จะเป็นวันเด็กเพราะว่ามันจะเข้ากับวัยเราอุ้ยจะไปเอาของกินจะเอาขนมอะไรไหมคิดถึงตอนเด็กนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใช่ค่ะบอกเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าสุขภาพก็สำคัญนะคะ เรื่องสุขภาพนะคะ ยกให้ DB9 ค่ะ เป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพ วันนี้เรามาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 1 กระปุกแถมฟรี 2 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 5 ซอง คุณจ่ายเพียง 990 บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้ม ซื้อ 2 กระปุกแถมฟรี 4 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 10 ซอง กาแฟกระชายขาวอีก 10 ซอง คุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ
ค่ะ
ซื้อ 4 กระปุกแถมฟรี 8 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 20 ซอง กาแฟกระชายขาวอีก 20 ซอง คุณจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ
นะคะคุณผู้ชมค่ะรีบสั่งซื้อกันได้เลยนะคะที่ 026669456 นะคะมีสแกน QR code ด้วยแล้วก็ LINE แอดที่
ค่ะ
@mayalife นั่นเองค่ะในช่วงนี้ซื้อเป็นของฝากของขวัญให้กับคนที่คุณรักก็ได้เนาะ
โอ้ใช่ อืม
นะคุณแม่คือเลิศมากโปรเลิศมากนะคะรีบโทรกันนะคะ
อ่า ค่ะ
มาอัปเดตข่าวกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะไปเจาะลึกสัมภาษณ์สาวคนนี้สักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้มีผลงานมีโปรเจกต์ร่วมกับทางโมโน
อืม
29 นะคะนั่นก็คือสาวมุกพิชานานั่นเองค่ะออกมาเผยโปรเจกต์แล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่เต๋าสมชายด้วยนะคะคุณชาคริตแย้มนามด้วยจะมีเรื่องอะไรเรื่องราวเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปฟังจากเธอค่ะ
ว้าว อืม อื ม
ค่ะโปรเจกต์ที่มุกร่วมงานกับโมโนนะคะ ก็จะมี 2 เรื่องนะคะ เรื่องแรกคือเรื่องสัตว์เสือค่ะ ของผู้กำกับพี่อูนะคะ ก็มีนักแสดงชั้นนำเยอะมากอย่างพี่ชาคริตพี่เต๋าสมชายนะคะ แล้วก็มีอีกมากมายมืออาชีพทั้งนั้น แต่ส่วนของมุกก็จะเป็น ในบทของเหมยลี่ ซึ่งเป็นแฟนกับพี่เต๋านะคะเป็นคนรัก เป็นคนที่แบบว่าเป็นนักร้องในคาเฟ่เป็นเจ๊ในคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ หลงรักกับพี่เต๋ารักกันมานานแล้วอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็จะเป็น feel แบบเจ๊ๆหน่อยปากจัดปากแดงอะ feel แบบเจ๊ปากแดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุมลูกน้องคุมทุกคนในไนท์คลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องจะไม่มีบูค่ะ แต่ว่าเป็นแฟนกับพี่เต๋าใช่จะคอยช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยตอนแรกเกรงมากเลยนะกลัวว่าแบบว่าพี่เขารุ่นใหญ่อะเนาะแล้วเขาก็มืออาชีพมาก เราก็ยังเหมือนเป็นเด็กใหม่ในวงการอะนะคะเราก็แต่ว่าสุดท้ายแล้วพี่เขาก็จะคอยแบบแนะนำว่าเฮ้ยอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่านะอะไรเงี้ยสุดท้ายมันออกมาดีมากเลยค่ะ ใช่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ คือฟางเล่นไฟนะคะ อันนี้โมก็เล่นเป็นบทเปรี้ยวนะคะ ซึ่งเปรี้ยวก็มีค่อนข้างเป็นชีวิตแบบ วัยรุ่นทั่วไป เป็น feel แบบ วัยรุ่นแบบอาจจะมีความสก๊อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบวัยรุ่นต่างจังหวัดแล้วเขาก็จะเป้าหมายของเขาคือเขาอะอยากมีความรักที่ดีอยากได้ความรักเหมือนที่พ่อกับแม่เขารักกันน่ะแต่ว่าเจอกันตอนวัยรุ่นแต่อยู่กันกินกันจนแก่เฒ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งสิ่งที่เขาเจออาจจะมีความรักหลายรูปแบบอาจจะเข้ามาแบบหลอกลวงบ้างเข้ามาแบบเอาเปรียบบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีข้อคิดเยอะมากเหมือนกันก็อยากให้ติดตามนะคะดูไหม <laughs> ใช่แซ่บมาก ใช่ค่ะเรื่องนี้ love scene ค่อนข้างเยอะกว่าทุกเรื่องที่ผ่านมาก็ เอาจริงๆก็ไม่ได้เกรงอะไรนะเพราะว่ารู้สึกว่าเราอ่านบทเรารู้อยู่แล้วไงแล้วเราก็เป็นนักแสดงเราไม่ใช่แบบว่าเอาตัวตนของเราไปเล่น ตอนที่เราเข้าฉากเราก็เอาความเป็นเปรี้ยวเข้าไปเล่นไม่ใช่มุกไงมันก็เลยแบบว่าราบรื่นค่ะไม่มีอะไร ก็จะถ่ายเรื่องแรกก่อนพอเรื่องแรกเสร็จก็จะต่อเรื่องต่อไปเลยใช่ค่ะใช่ ค่ะอยากฝากผลงานนะคะเรื่องสัตว์เสือนะคะแล้วก็เรื่องฟังเล่นไฟนะคะขอบอกได้เลยค่ะว่าสนุกมากๆค่ะที่โมโนออริจินอลนะคะโมโนแม็กค่ะ
โอ้
นี่สองผลงานด้วยกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสัตว์เสือนะคะที่เล่นกับคุณชาคริตแย้มนามคุณเต๋าสมชายด้วย
ยค่ะอืม
แล้วก็ฟางเล่นไฟที่มารับบทเป็นเปรี้ยวจี๊ดเลยนะคะก็ประกบคู่กับคุณไม้วริศ
อ๋อ ค่ะ โอ
นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเข้มข้นติดตามด้วยละกันทางช่องโมโน29เนี่ยสำหรับสาวคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะแม่
้ ใช่น่าดูมากเลยนะคะฝากผลงานเอาไว้ด้วยค่ะอ่ะน้องฝนขาเรื่องเชื่อปาฏิหาริย์ไหมเชื่อไหมเรื่องปาฏิหาริย์
ค่ะ ค่ะ เชื่ อ
อ๋อ
บางอย่างก็มีปาฏิหาริย์จริง
อันนี้ไงคะสำหรับน้องนะคะครีมมี่พลอยประพัฒน์นะคะบอกว่านะคะอึ้งเจอปาฏิหาริย์ไอ้ไข่
ค่ะ อ่า
เขาบอกว่าเมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ยน้องไม่รู้จักไอ้ไข่เลยจนวันหนึ่งอาม่าเอาแบบว่าเหมือนแบบกุมารมาไว้ที่ร้านตัวเองก็เป็นคนแบบเรียนสายวิทย์อะก็ไม่เชื่ออะไรง่ายๆฝันค่ะฝันว่ามีเด็กอะให้พาไปซื้อขนมตุบตับ
อ่า ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ อ่า
พาลัดรถไปแถวแบบพาวุลงพาวุรัตแล้วก็ไปเจอร้านนั้นแล้วก็บอกว่าขอกิน5
ค่ะ
ชิ้นด้วย
โอ
อ๋อ แล้วนางก็ซื้อให้กินวันหนึ่งนะคะก็คือว่าไปไหว้พระที่วัดราชบพิตรแล้วก็มีทีมงานติดต่อมาให้ไปแคสหนังเรื่องภาพยนตร์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์
้ ค่ะ อืม
แล้วนางได้เป็นนางเอกอ๋อจะเป็นยังไงนะคะปาฏิหาริย์ของน้องครีมมี่ไปฟังกันเลยค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะครีมมี่พระประพัฒน์อิสระพงษ์พรค่ะรับบทเป็นพร้อมในเรื่องไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ค่ะตอนแรกอะหนูไม่รู้อะไรเลย <laughs> ตอนประมาณเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะจนกระทั่งอาม่าเนี่ยค่ะเอากุมารมาวางไว้ในร้านขายของเมื่อก่อนขายของรอน้องชายอะไรอย่างนี้แล้วก็เลยคิดว่ากุมารก็กุมารปกติแต่เมื่อเราเป็นคนที่เรียนสายวิทย์มาก็จะไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายต้องมีเหตุและผลก่อนอะไรเงี้ยค่ะแต่จนกระทั่งวันหนึ่งอยู่ดีๆก็ฝันว่า มีเด็กหัวจุกคนหนึ่งอยู่ในร้านดีก็โผล่มาในร้านแล้วบอกพี่ครับผมอยากกินตุ๊บตับจังเลยน้องก็พาเดินตามซอกพาหุรัตน์อะค่ะมันเยอะมากนะคะซอกตรงนั้นน้องพาเดินจนไปเจอร้านหนึ่งที่ขายตุ๊บตับแล้วคิดมันมีร้านอยู่ตรงนี้ได้วยหรออันนี้คือในฝันนะคะแล้วน้องบอกเนี่ยครับผมอยากกินอันนี้สักประมาณ5ชิ้นก็พอครับอะไรอย่างนี้เราก็ได้ได้พี่ซื้อให้นี่ในฝันตื่นมาปุ๊บอ้าววันนั้นต้องไปพาหุรัตน์พอดีเราก็เลยโอเค ไปก็ได้ไปซื้อให้ก็ขอแม่เดินออกไปปุ๊บปุ๊บตามมุมปกติเราอยู่พาหุรัตน์มา3ปีเอ๊ะเราคิดว่าเรารู้จักที่นี่ดีแล้วนะแต่มุมนี้ทำไมเราไม่เคยเดินมาเลยอะแล้วถ้างั้นไม่น่ามีร้านจริงๆหรอกเราก็คิดนึงเพราะมันก็แค่ในฝันแต่ปรากฏว่าพอไปมีจริงๆค่ะแล้วแม่ค้าก็ใส่ชุดนั้นด้วยใส่ชุดที่อยู่ในฝันเลยแล้วตุ๊บตับก็วางนั้นจริงๆอะไรอย่างนี้เราก็เลยอ่ะซื้อมาเกินให้เอามา10อันเลยเอามาให้น้องแล้วเอามาให้กุมารในร้านคิดว่าเป็นกุมารในร้านแน่นอนค่ะก็มาวางให้แล้วบอกพี่เอามาให้แล้วนะเสร็จแล้วผ่านไปประมาณ3วันค่ะก็มีคนชวนไปวัดลาดบพิตรค่ะก็จนกระทั่งไปเจอพี่ๆทีมงานไอ้ไข่ใส่เสื้อไอ้ไข่แบบนี้เลยค่ะแล้วเขาก็เดินมาถามว่าแบบ อยากมาออดิชั่นไหมอย่างน้อยๆแบบหนูคิดเป็นตัวเล็กตัวน้อยเป็นตัวสมทบก็ได้หนูก็แค่รู้สึกว่าเฮ้ยบางทีเราอยากได้โอกาสทางภาพยนตร์เพราะว่าส่วนตัว ไม่เคยเล่นภาพยนตร์เลย <laughs> จะปกติจะเล่นละครมาตลอดค่ะใช่พอทีนี้ ก็กลายเป็นไปออดิชั่นแต่เช้าตรู่เลย จนกระทั่ง ตอนแรกคิดว่าจะเป็นนักแสดงสมทบแต่ว่าใน Facebook ประกาศออกมาเป็นนักแสดงหลักเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะอะไรคือนักแสดงหลักจำได้ว่าไม่เชื่อตาตัวเองไม่เชื่อหูตัวเองเลยว่าแบบ มันคือเรื่องจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จนกระทั่ง รู้มาว่าอ๋อโอเคอันเนี้ยคือเป็นนางเอกหรือว่าเป็นเรียกเป็นผู้หญิงตัวหลักในเรื่องที่เป็นคนดำเนินเรื่องของสีชมพูเรื่องของความหวานความรักลงไปในเรื่องก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันคือบทบาทที่สำคัญมากๆแล้วเรารู้สึกว่าถ้างั้นเราจะต้องตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆแต่นอกจากนั้นถ้าเรากลับมาสู่ความที่เคยฝันนะคะ เราก็เลยไปถามคุณอาม่าค่ะว่าเฮ้อันเนี้ยสรุปกุมารองค์เนี้ยชื่ออะไรจะได้เรียกเขาถูกเขาบอกก็ตาไข่ไงไอ้ไข่ไงก็เลยบอกอ่ะโอเคโอเคอันนี้คือไอ้ไข่แล้วถ้างั้นวันนั้นที่เราฝันเห็นน้อง แล้วพอเราพูดว่าพี่อยากเล่นภาพยนตร์นะคือเราเคยเหมือนก็พูดไกลๆไปใกล้ๆเขาว่าพี่อยากเล่นภาพยนตร์จังเลยแต่ไม่ได้พูดนะคะว่าจะเมื่อไหร่หรืออะไรยังไงแต่ปรากฏใครจะไปรู้ว่าจะได้เล่นภาพยนตร์เรื่องไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์อันนี้เป็นอะไรที่ Amazing ค่ะใช่ค่ะ
อืมเห็นไหมล่ะไม่น่าเชื่อ
โอ้โห นะพอน้องพูดเนี่ยนะพอดีน้องพูดน้องครีมมี่พูดมาแล้วขนลุกนะ
เอ อ ใช่มันเป็นปาฏิหาริย์จริงๆนะคะ
เออ
ถ้าเกิดว่าใครไม่เจอเนี่ย
ค่ะ
คือแบบว่าอาจจะอุ้ยจริงเหรอจริงเหรอ
อ่า
แต่เนี่ยน้องเขาแบบว่าพิสูจน์แล้ว
นั่นสิ
แล้วก็ได้เป็นนางเอกของเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ อื
ฝากด้วยนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ค่ะ
ค่ะนะคะคุณผู้ชมช่วงสกูมายาออนทัวร์ของเรานะคะวันนี้จะพาไปดูการบวงสรวงนะคะต้องบอกเลยว่าจัดพิธีฤกษ์งามยามดีบวงสรวงก่อนที่จะ on air
อืม ค่ะ
สำหรับละครเรื่องตะนาวศรีนะคะที่ทางช่อง 8 นะคะร่วมกับ True ID นี่แหละนะคะก็เรียกได้ว่านำทัพนักแสดงมากมายเลยนะคะนำโดยคุณก๊อฟอนุวัฒน์นะคะโคจรมาพบกับสาวเมณัฐพัฒน์ค่ะแล้วก็นักแสดงอีกมากมายเลยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างวันนี้มีมาฝากกันด้วยค่ะ
อืม อืม
เตรียมที่โต๊ะพิธีบวงสรวง ขอกราบเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญทุกท่าน กล่าวตามนะครับ ข้าแต่พระเป็นเจ้าผู้เจริญทั้งหลาย เทพเทวา สาธุสาธุเตรียมตัวนะ โอ้
อีกทีนะคะ
น่าดูนะ
นี่แหละนะคะน่าดูคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศก่อนที่จะ
อ๋อ
on air นะคะก็เรียกได้ว่ามีทั้งทีมผู้บริหารทั้งช่อง 8 ด้วยแล้วก็ True ID ด้วย
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะตะนาวศรีเนี่ยกำกับโดยคุณสถาพรนะนะคะมาเป็นผู้กำกับด้วยแล้วก็นำโดยสาวเมย์นะคะที่เป็นนางงามด้วยค่ะแล้วก็คุณก๊อฟอนุวัฒน์นะคะแล้วก็ยังมีนักแสดงมากมายเลยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นคุณเขตธาราเขตเอยคุณพลอยพีรชาดานะคะคุณไกด์กันตพลและอีกมากมายวันนี้
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
on เป็นตอนที่ 3 แล้วนะ
ใช่ค่ะ
ติดตามด้วยนะคะทางช่อง 8 กฎหมายเลข 27 นั่นเองค่ะ on air วันจันทร์ถึงพฤหัสบดีนะคะตอน 17:45 น
ค่ะถือว่าเป็นเวลาใหม่ทางช่อง 8 ด้วยนะคะต้อนรับปีใหม่แล้วก็มีละครช่วงเวลาใหม่ๆนะคะมาพร้อมกับละครเรื่องแรกเวลาใหม่ตะนาวศรี
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ เอาละค่ะก่อนลากันไปวันนี้นะคะเราฝากไว้ด้วยสำหรับ DB9 ค่ะเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะรับประทานวันละ2เม็ดเท่านั้นโปรโมชั่นพิเศษมากๆค่ะซื้อเป็นของฝากของขวัญวันปีใหม่ได้นะคะหรือว่าวันตรุษจีนก็ได้
ใช่ค่ะ
นะคะ 1กระปุกแถมฟรี2กระปุกแถมคอลลาเจนอีก5ซองคุณจ่ายเพียง990 บาทแต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ2กระปุกแถมฟรี4กระปุกแถมคอลลาเจนอีก10ซองกาแฟกระชายขาวอีก10ซองคุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะซื้อ4กระปุกแถมฟรี8กระปุกแถมคอลลาเจนอีก20ซองกาแฟกระชายขาวอีก20ซองคุณจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ
รีบโทรมาเลยนะคะ 026669456 นะคะเรามีสแกน QR code ให้แล้วก็ LINE แอดที่ @mayalife นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยละค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะน้องน้ำฝนและจุ๊บแจงต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ